โอกาสะโอกาสะสาธุโนภันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระพุทธัสสะนะโมโตสัมมาสัมพุทสัมมาสัมพุทธัสสะตตาธัมมาสุขายเวทนาสัมปโยตาธัมมาอโทปมสุขายธัมมาวิปากาธัมมาธัมมาอนุปาทินุปาอนุปาทินานุปาทิกา มาอสังกิเลสกิเลสาสังกิเลสิกา วิจารมตาธัมมาอติสหคตา ขาสหคตาธัมมาทาสธัมมาภาวนายปหาตาสเนนะนะภาวนายเน อาตัมปะเหตุกาธัมมาภะตุกาธัมมาเนวยปหาตัมปะเหตุอาจยกามิโนธัมมาอาปัจจยกามิโนธัมมาเสกามาปริตาธัมมามหากตาธัมมนาธัมมาอัปปมานา ธัมมาธัมมาปณิตาธัมมามิสตานิยตาธัมมาธัมมามาปะเหตุกา มามาคามาอติตารมนาธัมมาธัมมาปัจจุปันนา ธัมมาอาชตามหิตาธัมมาอาชปฏิฆาธัมมาอนิตาสนาปฏิฆารมณปัน อธิปติปัจจโยอันตรปัจจโยสหชาตปัจจอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจ
วิดีโอก่อนนะครับวิดีโอก่อนนะครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เดินตรงไปเลย รูปสุดท้ายรูปสุดท้าย ยังกันมานี่ ก่อน มาลูกทั้งหลายทั้งปวงเพื่อก็ ขอมาก็กราบก็กราบ
ง่ายง่ายก็มีด้วย
เออนั่นแหละ
<laughs>
ด้วยความศรัทธา นามทั้งหลายทั้งปวงเพื่อย่อมย่อยสลายเป็นกุศลบาท ต่อมาก็จะกล่าว
ครบนะครับภาพนี้ครบเจ้าภาพ อีกอีกสองท่านครับอีกสองท่าน
คือก่อน เวลาถวายแล้วรอก่อน ถวายเสร็จแล้วนั่งรอก่อน
พี่น้องนั่งรอก่อนนะครับที่ถวายผ้าเสร็จนั่งรอ
เอาถวายครับถวาย ลองเลยครับถวาย
เตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสตาวาลันติจสังสโย โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะยันโทปนาลโสยถามณิโชติลโส ยถา โลโก เวนาสตุมาเตภวะสุขีติกายุโก ภวะภิวันตังติตันติอาจโย ตะโก
หนึ่งสองสาม อ่าพร้อมนะครับ น้องกล้องหนึ่งสอง โอเคครับพร้อมนะครับหนึ่งสอง โอเคครับผมมองกล้องนะครับโอเคครับพร้อมนะครับมองกล้องนะครับหนึ่ง โอเคยื่นยื่นครับยื่น อ่าโอเคนะครับพร้อมนะครับมองกล้องนะครับ
ต่อหมู่ที่สิบเอ็ด
พร้อมนะครับมองกล้องครับหนึ่ง ครับเชิญครับเชิญครับทั้งพี่ครับทั้งพี่ครับ โอเคครับกลางครับตรงกลางครับ โอเคครับผม
พอเอาเอาใส่ เอาเดียวพอพอถืออันหนึ่งอ่ะ
อุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรธันอุปชโมทุโข สัพเพสัตตามาราธามินาทิเมเตสังสโย
ประวัติ คุณพ่อพรสาว มารดาชื่อนางอ่อนมาขาว ส่วนตัวที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ห้าคุณพ่อพรใสมาขาวผู้ประกอบอาชีพทำนา ประวัติการศึกษา คุณพ่อพรใสมาขาว จังหวัดนครราชสีมา แล้วมีบุตรธิดาด้วยกันสองคนดังนี้ บุตรคนที่หนึ่งทิพย์มาศขาว สมรสกับนายคมเดชวรรณศิลป์ประกอบเขา ปัจจุบันรับราชการที่กองพันจู่โจมรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีสมรส ดาบตำรวจประทีปมาศขาวมารับราชการที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอกุดชุม จ่าสิบเอกเกียรติกูลมาศขาว
ลูกหลานได้ต้อนรับนะครับกินข้าวกินปลานะครับ มือวันพุธเจ็ดปลาสาเพิ่มนะครับ มือวันพฤหัสยังหันเฮียน โบราณว่าเนาะขอให้นอกที่ไปก็หอดก็ถึง เราที่บ่หอด เราที่หอดก็ถึงขอให้ กำหนดการทำบุญวันพุธนั่นเช้า ปลาสาเพิ่ม วันพฤหัสยังหันเฮียนนะครับ ฝากขอบคุณกับพี่น้องเฮา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮา กำลังใจ ได้รับร่วมลงมือจากพี่น้องได้รับกำลังใจจากพ่อแม่แม่ป้าลุงน้องลูกเต้า เราหลานนะครับในงานเจ้าภาพ เราติดตามการรับสู่ ต้อนรับคนดีการต้อนรับของดีนะครับ ขอให้ ทุกท่านนะครับ ในงานเริ่มตั้งแต่สวดสวดพระพิธรรมเนาะ ขึ้นแรกขึ้นที่สองครับก็ได้รับความร่วมมือจากพี่จากน้องเฮา ครับสิ่งเหล่านี้ทางเจ้าภาพในผู้บริญาติโยมมาดีมาของพี่น้อง บุญกุศลที่ได้มารวมทำบุญขอปัจจัยนะครับให้พี่น้องที่อายุมั่นขวัญยืนนะ เงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยว
อ๋อมันมันยากไป ได้แล้ว
ฝาลง เอาฝาลงกัน เอาฝาลงลง
กินอะไรไม่ได้
อืม จนตาย
ดึงเอาสารมาเสือ
เออ
ยับออกเลย ยับออกข้างนี้ยับออกเลยยับออกตรงมาตรงมาไปแล้วอยู่ซื้อ
ไป
ไปตัวควนก็ได้ดอก
คดีสอง
เป็นยัง เอาลงไปตากเลยไปตากไว้กันคำแท่งเลยอันนี้ไว้นี่ว่าต้องเอาลงไป มันล่ม ตากไว้รอดตากไว้น้ำมันอัน
ตามไปก็แห้งละนะ
พอแล้วเลี้ยงแม่ ตักมากกว่าใคร
เป็นเลยแต่ แล้วทีนี้ของนี่แกคนออกทันทันนี้ เออ แม่น เขาเลย
มันแห้งอะไรนี่คือคำเล่า คือคำเราแตกก็แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวแรงบ้านยังว่า แห้งกัน